สวัสดีครับวันนี้เรามาแกงปลาเค็มฝังดินไร้แดดกันนะครับเป็นแกงกะทิ นะครับส่วนใหญ่แล้วคนทางใต้เขาจะแกงกะทิใส่ขมิ้นแต่วันนี้เราไม่ใส่นะครับอันนี้นะครับจะเป็นตัวปลาเค็มฝังทรายไร้แดดนะครับ ฉีกซองนะครับเราก็นำมาล้างน้ำนะครับล้างน้ำที่ตัวปลาแล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับสักพักหนึ่ง นะครับหลังจากนั้น เราก็จะไปเตรียมเครื่อง ที่จะใช้ ทำในวันนี้นะครับหลักๆนะครับเราก็จะมีกะทิฮะวันนี้ใช้กะทิกล่อง แล้วก็มีมะเขือเทศหอมใหญ่ตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดนะครับ มีส้มแขกด้วยนะครับหรือบ้านเราเรียกว่าส้มควายนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเอาน้ำกะทิใส่ลงไปในกระทะนะครับปล่อยให้เดือดนะครับไม่แตกมาหลังจากนั้นก็เติมน้ำไปสักหนึ่งถ้วย นะครับเติมน้ำไปหนึ่งถ้วยแล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่หอมกระเทียมที่เราตำไว้นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับเคยมินินะครับตัวนี้เป็น กะปิเกรดพรีเมียมนะครับเราก็จะใส่เพื่อให้ได้รสชาติของกะปิ นะครับหลังจากนั้นพอน้ำเดือดเราก็นำปลาที่แช่น้ำไว้นะครับปลาเค็มนะเป็นปลาทูเค็ม ใส่ลงไปในกระทะเลยนะครับไม่ต้องไปคนเยอะนะครับแต่จริงๆปลามันก็จะเนื้อแข็งนะแต่หัวมันอาจจะขาดปลานี่ผ่านกรรมวิธีการทำมาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะฝังทรายไร้แดดนะแล้วก็เติมรสนะครับด้วยผงปรุงรสนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็มาเติม ชุด มิกตัวนี้นะครับจะเป็นมะกรูดหอมใหญ่มะเขือเทศนะครับ ใส่เข้าไปนะครับไปรอให้เดือดอีกรอบนะฮะดูไหมฮะดูไหมตัวปลายังสวยอยู่เลยครับเนื้อนี่แดงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปลาฝังทรายไร้แดดนะฮะจากม่วงกลวงกระเปอระนองนะครับ เป็นสินค้าของชุมชนนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับปลาเค็มฝังดินได้ฝังทรายไร้แดดขอบคุณครับ